สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำคุกกี้เนยถั่วใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์กับผลไม้รวมนะคะ เริ่มจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ หนึ่งร้อย กรัม นำไปบดหรือว่านำมาทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เตรียมเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเป็นผลไม้รวมนะคะ น้ำหนักทั้งหมด สี่สิบ กรัม นำมาหั่นหรือว่าตัดเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้ค่ะ วันนี้ในคลิปจะใช้ผลไม้รวมหมักน้ำผึ้งนะคะ พอดีที่บ้านเนี่ยมีหมักเตรียมไว้อยู่แล้วก็เลยเอามาใช้ค่ะ ใครไม่มีสามารถใช้ผลไม้อบแห้งได้นะคะ มาแช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็กรองเอาน้ำออกบีบน้ำออกด้วยนะคะ เริ่มทำคุกกี้กันเลยนะคะ เนยจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใส่ในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้ไม้พายคอยปาดอ่างผสมเป็นระยะค่ะ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่เนยถั่ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม เนยถั่วที่ใช้ในคลิปวันนี้เป็นเนยถั่วโฮมเมดที่เราทำเองนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ เอ่อ ที่ตรงรายละเอียดค่ะ ขั้นตอนการทำเนยถั่วโฮมเมดใช้เองเนี่ยไม่ยากนะคะ ได้เนยถั่วที่ใหม่สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ หรือจะใช้เนยถั่วที่มีขายสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่ว่าเลือกรสชาติที่มันไม่เค็มหรือว่าหวานจนเกินไป ให้ใช้ไม้พายคอยปาดขอบอ่างและที่ก้นอ่างผสมด้วยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมแป้งค่ะ แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และเบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใช้ช้อนคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วก็ร่อนส่วนผสมทั้งหมดลงในอ่างผสมค่ะ เสร็จแล้วใช้ไม้พายคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คอยปาดขอบอ่างและที่ก้นอ่างผสมด้วยค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบที่เราบดไว้นะคะ ลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยผลไม้รวมหั่นชิ้นเล็ก สี่สิบ กรัม แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักโดคุกกี้ไว้ในตู้เย็นประมาณ สาม ชั่วโมงหรือข้ามคืนก็ได้นะคะ ตักคุกกี้วางเรียงบนถาดนะคะ ที่รองด้วยกระดาษรองอบค่ะ ให้เว้นระยะห่างของคุกกี้เนี่ยประมาณ หนึ่ง นิ้วขึ้นไปนะคะ เพราะว่าตอนอบเนี่ยเดี๋ยวตัวคุกกี้จะแผ่ออกอีกนะคะ เสร็จแล้วใช้ส้อมกดลงไปให้แบนลงเล็กน้อย แล้วก็เป็นการทำลวดลายด้วยค่ะ ใครไม่มีสกู๊ปตักไอติมตักคุกกี้แบบในคลิปนะคะ สามารถใช้ช้อนได้นะคะ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างเปิดพัดลมเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ อุณหภูมิและระยะเวลาในการอบเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ ลองสังเกตจากเตาอบของเราเอง อบสุกแล้วเอาออกจากเตาอบได้เลยค่ะ ตอนที่ออกมาจากเตาอบใหม่ๆเนี่ย ตัวขนมจะยังนิ่มอยู่นะคะ ทิ้งไว้สักครู่เนี่ยจะเซ็ตตัวแล้วก็ไม่นิ่มแล้วค่ะ คุกกี้สูตรนี้นะคะ จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน ได้รสสัมผัสตอนเคี้ยวนะคะ ก็คือจะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์กรุบๆ แล้วก็มีผลไม้รวมนะคะ มันจะหนึบๆ จะหอมมากๆเลยค่ะ ยังไงไปลองทำทานดูนะคะ สวัสดีค่ะ